คำเตือน วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมกลับมาพบกับเพียเป็ดช่องแตกยับ S2 นะฮะผมนะวันนี้เราก็อยู่กันหน้าเว็บ Luxino นะฮะผมนะกับ ค่าย Relax นะผมเกม Mega Mine นะฮะ ซึ่งเกมหนึ่งที่เฮียไปเจอมาแล้วแบบน่าสนุกดีนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับผมเราไปเริ่มวิธีการเล่นในวันนี้เฮียพาทุนมาที่ 20K นะท่านผู้ชมไป โอเคมาดูสัญลักษณ์การจ่ายก่อนนะถ้าสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะผมไล่ตั้งแต่ตัวแดงนะไปถึงน้ำเงินนะก็คือตรงตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงน้ำเงินตรงนี้จะเป็นตัวแพงที่สุดนะไล่ไปถึงน้ำเงินโอเคก็ดูตามราคา ส่วนตัวนี้อัญมณีอันเล็กเนาะก็เหมือนกันนะผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแพงสุดของมันเนาะไปถึงตรงน้ำเงินนะฮะ นี่เป็นสัญลักษณ์ Y นะครับผม แล้วก็จะมี scatter นะ scatter ใช้2ตัวในเกมนี้นะฮะแล้วก็จะมีไอ feature My Starry Stack นะครับผมที่ขึ้นลงมานะฮะแล้วเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์เดียวกันนะไอแก่ตัวนี้นะฮะ โอเคไปเราไปเข้าเล่นเกมกันเลยดีกว่านะเรามีทุน 20K นะเราจะเล่นทุนสัก 1,000แล้วกันเนาะ 1,000แล้วกันแต่แบบ bet เล่นก่อนเลยนะ bet เล่น50 บาทไปเลยนะท่านผู้ชมนะ ดูกันว่าเราจะได้กำไรกลับไปหรือเปล่ากับเกมเนี้ย เฮียว่าเฮียอาจจะผีผามเกินไปด้วยบางที320เฮียกดเองนะฮะเฮียชอบกดเองมากกว่านะแล้วไอ้เวลาเล่นสล็อตนะฮะอันเนี้ย รู้สึกมันได้ดีกว่านี่มาแล้วโอเคเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน3แถวเยี่ยม ไปต่อเลยครับ คุณลุง เฮ้ย โอ้โหขาดแดงแถวนี้ เอาเป็นเขียวเหรอ โอ้นึกว่ามึงจะลงเป็นแดง เอาละสีม่วงได้ เอาไม่ได้ม่วงด้วยได้เขียวไอ้เวนเอ้ย เกมนี้สามารถซื้อได้นะเฮียว่าซื้อเลยดีกว่านะท่านผู้ชมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราซื้อกันเลยดีกว่านะซื้อที่เบ็ดแรกเลยขั้นต่ำ70 บาทนะครับผม เราเล่นซื้อกันดีกว่านะ ไหนๆก็มาแล้วมาดูกันว่าซื้อแล้วเป็นเช่นไรนะจะให้มาจะเฮ้ยเดี๋ยวตัวไหนโผล่ก่อน มันต้องให้ได้ไอ้แก่นะฮะไอ้แก่เข็นรถไอ้เข็นถ่านนะฮะ โอเคแก่มาแล้วนะฮะแต่แถว3มันไม่ตรงอ่ะ แก่เป็นวายเนาะ โอ้โหแก่ลงมาก่อน โอเค7รู้เรื่อง7 บาท เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเขียวเต็มหน้า ดอกนี้86 บาทครับผมรางวัลเมกานะโอ้โหแม่ง แต่เสียดายนะ ว่าเราเล่น bet ถูกไปหน่อย bet บาทเดียว เดี๋ยวเฮียจะซื้ออีกไม้หนึ่งขอไม้แพงๆหน่อยแล้วกันไม้เนี่ย ไม้ละ500ไหม ไม้นี้ไม้เดียวเลยไม้ละ bet 8 บาท ไปดูกันครับท่านผู้ชม6 spin นะฮะ เมื่อกี้ได้7 spin นะแปลว่า ได้เพิ่มมาได้ scatter เพิ่มมาด้วยนะ ยังไงครับยังไงครับลุงลุงลุง โอเคจ่าย2หน้า อยากได้ลุงเต็มหน้าเลยอะ ลุงพอจะมีวันนั้นไหม ลุงพอจะมีวันนั้นที่โผล่หน้าไหมผมเห็นแบบหลายๆคนไหม โอเคกูบ่นปุ๊บมาปั๊บเลยครับจังหวะนี้ตัวแพงด้วยครับตอนนี้ โอ้โหรู้เรื่องครับผม200 บาท big win นะครับผมหมดรอบ เดี๋ยวเราไปปั่นข้างนอกกันดีกว่าท่านผู้ชมนะดูข้างนอกมันน่าจะโอเคกว่านะ bet เอ้ย bet 50เดี๋ยวจบไวไปนะฮะ bet 50มันจะจบชีวิตไวไปนะเฮียขอ bet 30แล้วกันนะ แม่ซื้อ2เกมแล้วไม่รุ่งเลยนะฮะ โอ้ยถ้าได้อีลุงนะโผล่มาแถวแบบแถวใหญ่ๆนะเฮียบอกเลยว่าบันเทิงมาก เฮียเหลือทูนิกแค่100 กว่าบาทเหรอ ไม่ได้ดิเราต้องหา ขึ้นมาอีก ค่อยๆขึ้นไป ลุงโผล่มาช่วยหน่อย ลุงโผล่มาแล้วลุงผมโผล่มาแล้วมาลุงมาลุงมาขอเป็นตัวดีๆหน่อยเหมือนกันหน่อย โอเคยังดีครับผมลุงผมมานะลุงผมมาอีกแล้วนะลุงผมมานะลุงผมมาช่วยนะตอนนี้ ลุงผมมาช่วยดีอยู่นะ ถ้าลุงไม่มานี่โอ้หลานเครื่องเลยนะลุง เอาละเฮียว่าเฮียเจ๊งแน่นอนดอกเนี้ย ขึ้น bet 50ทีเดียวให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยครับผม รู้แล้วรู้รอดจริงๆว่ะ เฮียขอได้ปะอีกรอบหนึ่ง เฮียขอซื้อที่ 1,000 พอ นะ อ่ะ700อ๋อนี่แหละ1,050 บาทเฮียขอซื้อไม้นี้ไม้เดียวพอละเฮียคาใจ8 รอบเลยเหรอ รู้เรื่องดีอย่างเงี้ย ขอลุงมาดีๆเลยนะฮะรอบนี้เฮ้ยลุงลุง เอาเรื่อง45 บาทอยู่นะยังไม่ถือว่าแพงนะลุง ลุงนะลุงใจดีๆหน่อย ลุงมาเยอะๆหน่อยได้ไหมอยากเห็นหน้าลุงฮะอันเนี้ยอยากเห็นหน้าลุงจังเลยว่าลุงหน้าตาหล่อเหลาเอาการขนาดไหนนะฮะ ซื้อพันนะลุงนะลุงมานิดเดียวนะกูตีตูดให้เลยนะลุง เหลืออีก2หมุนเท่านั้นถ้าลุงไม่มานี่ผมไม่เล่นแล้วนะ เอาลุงมา3แถวงี้โหดดิอย่างงี้ใจโหด โอ้โหเต็มหน้า เชี่ย 6,900 วู้ฮู้ บ้าบอคอแตก โอ้โหผมว่าควรมาเล่น ซื้อ 3-4 ไม้นะผู้ชม เรียบร้อยเลยแตกไป 7,000 นะผู้ชม โอ้โหไม่ธรรมดาผมค่ายรีแลกช่วงนี้มาเหมือนกันนะเนี่ย โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเป็ดด้วยละครับผมเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับแตก 7,000 แล้วฮะ
Make it clap.